ทีฆายุโกโหตุสยามบดินทร์ พระปรมินทร์ภูมิพลมหาราชา ขอถวายชัยมงคล เจริญพระชนมพรรษา พิพัฒน์พิญโย ทีฆายุโกโหตุมหาราชา
ตัวแทนตำรวจ 5ปต 4ที่กำลังเดินมานะครับ
หนึ่งในใจของไทยประชา หนึ่งใต้ฟ้าของเมืองสยาม หนึ่งด้วยเดชบารมีลือนา ปกเขตทามทั่วไทยร่มเย็
ภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในโอกาสมหามงคล
น
เฉลิมพระชนมพรรษา
ไทยรัก
87 พรรษา
พัฒนา
จากทะเลถึงทะเล
หนึ่งราชาที่โลกได้เห็น
และจากแม่น้ำนั้น ถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก เพราะท่านช่วยกู้คนขัดสน
หนึ่งด้วยคุณธรรมที่ทรงบำเพ็ญ ดับลำเค็ญของปวงประชา
สำคัญอีกพิธีหนึ่ง คือพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระองค์ได้ทรงโปรดที่จะอวยพระพรข้าพระองค์ทั้งหลายในการเข้าร่วมพิธีในเช้าวันนี้
องค์พระมหากษัตริย์ ประวัติศาสตร์ที่ครองราชย์นานเนา ในลา ทรงเป็นเอกองค์ ในพระสุธา เริกก้องฟ้าพระบารมี
ลำดับที่สอง
อนันต์
หนึ่งในแสนมิแม้นมิปาน
หนึ่งในล้านมิเทียมเทียบทัน
หนึ่งในโลกหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวเท่านั้น มหาราชันองค์ภูมิ
ลำดับที่สาม ลำดับที่สี่
องค์พระ มหากษัตริย์ ประวัติศาสตร์ที่ครองราชย์นานเนา ไม่ลา ทรงเป็นเอกองค์
ลำดับที่
ในพระสุธา
5 อาจารย์ศักดิ์สุภาพกุล
เริกก้องฟ้าพระบารมี
ประธานชมรมครูเก่าโรงเรียนปรินส์รอยแยลวิทยาลัย
อนันต์
และคณะครู
หนึ่งในแสนมิแม้นมิปาน
ลำดับต่อไป
หนึ่งในล้านมิเทียมเทียบทัน
นายเกรียงศักดิ์ ลิ้มขจร ผู้แทนชุมชนสันประกอบ
หนึ่งในโลกหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวเท่านั้น
มหาราชัน
มหาราชัน องค์ภูมิพล
ลำดับต่อไป ลำดับต่อไป
In our hearts, that's where he stays, night and day, and come what may.
ลำดับ ต่อไป นายพันศักดิ์ตั้งใจดี
He's the light that shines across the skies, happiness of all the times.
ผู้ ช่วยผู้อำนวยการแผนกประถมศึกษา
He's the leader who provides.
ลำดับต่อไป นายดุสิตพรหมชนะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ
Thailand sings of him with pride, makes a difference the world can see.
แผนกมัธยมศึกษาตอนต้น
There for us, for you and me.
ลำดับต่อไป นางสาวแจ่มจันทร์
The greatest King of kings in all times, history beholds his reign.
ลำดับต่อไป นางวริวรรณสายใส
Heavenly gift
หัวหน้างาน
to all mankind, as his fame forever will remain.
บริหารโรงเรียนปรินส์รอยแยลวิทยาลัย
He's the sun, the moon, and stars
นำคณะครูนักเรียน กรรมการสมาคมและผู้มีเกียรติ
to his people near and far.
ได้ถวายพานพุ่มดอกไม้สดและเปิดกรวยดอกไม้
Millions of others cannot.
ชีพมนุษย์ยุคลบาท อภิวาทพระจักริน สมเด็จพระพักตรนวมินทร์พระมหากษัตริย์ไทย ท่วมท้นพระราชกรณียกิจ ทสถิตณกลางใจ ล่มฉัตรเฉลิมกีรติไกร อภิรักษ์ระบินฟ้า เอกองค์พระภูมิพละเลิศ นรเทิดเถลิงนาม สมญาทะคือคุรุสยามนฤนาถคุณานันท์พระคุณทิติประเทืองตนุราชนิรันดร ทีฆายุโกปิยนเรนปรเมนวินินทร น้อมเกล้าถวายจตุรพร กาตะเวทิตาเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2470 เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 3 ในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วันที่ 5 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2493 เราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ทรงประกอบพิธีราชาภิเษกสมรส พุทธศักราช 2493 และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนา พระอิสริยศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในปีพุทธศักราช 2499 ขออำนาจองค์พระผู้เป็นเจ้า ได้โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ดำรงสถิตในสิริราชสมบัติ เพียบพร้อมด้วยพระบุญญาธิการ แผ่ไพศาลไปทั่วทิศานุทิศ เป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้า และประชาชนชาวไทยตลอดชั่วกาลนาน
อธิษฐานขอพระพรสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จึงขอทูลวิงวอนขอความเมตตาจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงประทานสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ให้กับพระองค์ท่านทั้งสอง ขอให้โรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ในพระวรกายของพระองค์ ได้รับการรักษาจากพระองค์ที่จะฟื้นฟูสุขภาพของพระองค์ให้กลับสู่สุขภาพปกติ เพื่อพระองค์จะเป็นที่พึ่ง และเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจให้กับปวงชนชาวไทยต่อไป ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงขอทูลอธิษฐาน มอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ไว้ในพระคุณความรักของพระองค์ ขอให้พระคุณความรักและสันติสุขซึ่งมาจากพระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ดำรงอยู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์และข้าพระองค์ทั้งหลายตั้งแต่บัดนี้และสืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน
อัครศิลปินกองศาสตร์กองศิลป์กาดนตรีร้อยกรบทกวีสุนทร ราชวาทา ก็แต่งไปทุกท่านก็ยินดี รู้รักสามัคคีตัวพ่อแห่งไทย เราประชาคารวะสดุดี แผ่นดินนี้มีสุข ด้วยองค์พระทรงชัย บรรดา ชาติชนชื่นชมสมใจ ถวายบังคมเทิดไทยภูมิพลมหาราชา ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ
นักเรียนพร้อมรับอีกครั้งนะครับ
เป็นของกีฬา และสืบสานพลังงานแทนแก้ปัญหา คนลงดาวของชาวนาชาติไทยต้องมาโชคดี สร้างเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญา ของความจะดี ให้เราความภูมิใจให้เป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ภูมิพลที่คุ้มครองไทย
ทรงพระเจริญ ครับตอนนี้เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับการโบกธงทั้งบนเวทีและด้านล่างนะครับตอนนี้เรามีช่างภาพนะครับ มาบันทึกภาพรอยวิทยาลัยครับนำส่งไปสำนักพระราชวังแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชของเรานะครับเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 นี้ครับเป็นภาพที่สวยงามมาก ครับขอโบกอยู่นะลูกนะกำลังบันทึกภาพนะครับเพื่อจะส่งสำนักพระราชวังต่อไปครับ นะครับ ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
ท่านประธานในพิธี อาจารย์พงษ์ ตนานนท์นะครับ ขอบคุณสำหรับคณะผู้บริหารโรงเรียน ขอบคุณสำหรับคณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนปรินส์รอยแยลวิทยาลัยและคณะกรรมการขอขอบพระคุณสำหรับคณะกรรมการสมาคมนักเรียนเก่าปรินส์รอยแยลวิทยาลัย คณะประธานชมรมครูเก่าของโรงเรียน แล้วก็ขอบคุณสำหรับประธานชุมชนทุกชุมชนที่มีส่วนในการเทิดพระเกียรติในวันนี้นะครับที่มีส่วนเทิดพระเกียรติในครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณมาก ครับ ในปีนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติในวันนี้ที่มาร่วมนะครับเรามีการรับรองอยู่ที่อาคารพิพิธภัณฑ์บ้านแฮริสนะครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ห้องไหนนะครับยังไม่ได้นำธงมาคืนนะครับขอให้นำธงมาคืนได้บนเวทีเวลานี้นะครับ ชั้นไหนห้องไหนยัง
ราชาแห่งไหน ขอเป็นข้ารองบาท สวยงาม ราชาแห่งนี้ ท่านทรงงาน ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิต ด้วยกายและใจ จะ
คงสุขสี ตราบยังมี พ่ออยู่ยน โอ้พระคุณ พ่อท่วมท้นขอให้พระชีพชน ยิ่งยง ทรงพระเจริญ